มาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวัน พฤหัสที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับ ก็สำหรับฮานอยปกติเจาะมา 2 รอบติดนะครับ เมื่อวาน 9 มาเจาะ 8 9 นะครับ ก็ลุ้นกันต่อวันนี้ครับลุ้นกันต่อวันนี้ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ ก็ 3-4 วันที่ผ่านมาก็น่าจะพอรู้ครับอันไหนเดินนะครับอันไหนไม่เดินนะครับอันไหนเดินเล่นแล้วกันครับอันไหนไม่เดินไม่ต้องไปแตะแล้วกันครับ ก็สำหรับฮานอยปกติครับถูกใจเลขที่ผมวางตามนะครับถ้าไม่ชอบผ่านเหมือนเดิมครับ ยังคงรัก 9 อยู่ครับสำหรับฮานอยปกติครับรัก 9 อยู่นะครับวิ่งบนรุ่นล่าง 9 ครับวิ่งบนรุ่นล่าง 9 7 7 7 8 โอเค19ครับผม19 49 89ครับ19 49 89 43 48แล้วก็50ครับผม มัด8เข้าไปครับ8 1 9 8 4 9 8 8 9 8 9 9 8 4 3 8 4 8 8 4 4แล้วก็850นะครับสำหรับฮานอยปกติ 18:30 น.มาลุ้นผลกันครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ เจอกันที่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ